เกษตรอย่าทำอย่างเดียวพี่น้อง ทำสารพัดอย่างพี่น้อง อย่างบักพร้าวก็กินบ่ทันพี่น้อง อย่างกล้วยก็พอมีกินพี่น้อง อย่างหน่อไม้ก็พุ้นน่ะพี่น้อง กอบักใหญ่มัน กินบ่ทัน บักพร้าวหล่นระเนระนาดในน้ำ ปลาก็หลายหลายพี่น้อง หันมาแล้วจักสิเก็บอันใดแน่พี่น้อง สวนพริกก็เก็บบ่ทันพี่น้อง น่ะ สวนพริก หลายเติบอยู่พี่น้อง หันมานี่พี่น้อง อีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ตัดแขนงออกวันก่อนนี่ เกิดขึ้นมา กินเบิดบ่ สามหน่อก็บ่เบิดเด้พี่น้อง นี่ก็หน่อหนึ่งเนาะ นี่ก็สองหน่อพร้อมกันอยู่นี่ สิกินเบิดติเจ้าว่า โอ้ มันบ่แม่นง่ายเด้ สิไปกินเบิดนี่